สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอต เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตกค่ะ
คำชี้แจง การทำนาย หรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทาง หรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง
ราศีกรกฎ Cancer ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม
เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569
ไพ่ที่ได้ The Devil เจ็ดดาบ สามเหรียญ The Fool ราชาถือถ้วย The Hierophant เด็กถือถ้วย The Magician The High Priestess อัศวินถือไม้เท้า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำอะไร มักจะเลือกทำที่ชอบ หรือกำลังมีความคลั่งไคล้ หรือทำตามสังคม หรือตามวัยรุ่นที่กำลังฮิต อาจจะทำแบบเงียบๆ ไม่หวือหวา หรือไม่มีแผนลองดู ผิดถูกค่อยว่ากัน หรืออาจจะดูเหมือนทำแล้วเท่ ทำแล้วไม่ตกยุค หรืออาจจะทำแล้วเหมือนขัดขัดหรือไม่เหมาะกับตนบ้าง
การเรียนการศึกษา เจ้าชะตาค่อนข้างเลือกทำในสิ่งที่ไม่ค่อยจะถนัด มักเลือกเองไม่ได้ ชอบตามคนอื่น หรือเรียนศึกษาตามคนหมู่มาก หรือตามเพื่อน อาจจะทำแล้วไม่ค่อยจะดี แย่ซะส่วนใหญ่ เหมาะกับการเรียนการศึกษาด้านการวางแผน การตัดสินใจ การเชื่อมั่น ส่วนสถานศึกษาอาจจะมีชื่อเสียง ผู้คนนิยมเข้าศึกษา สอบเข้าและเข้าไปเรียนไปศึกษาค่อนข้างจะยาก เป็นความท้าทายอย่างมาก ปัญหาอุปสรรคเยอะ หรือต้องเรียนรู้อะไรที่แตกต่างจากสถานศึกษาอื่น ๆ มักเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหา การรับผิดชอบสูง การรับภาระที่หนัก และต้องทำได้ สาขาวิชา คณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบัน หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ประยุกต์ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี ไอที การเงินการบัญชี พาณิชยศาสตร์ บริหารศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ วรรณกรรมศาสตร์ ดนตรีศาสตร์ สุนทรียศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์
การงานอาชีพ เป็นงานที่ค่อนข้างจะต้องแบกภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง หรือต้องเผชิญปัญหาที่ยากจะแก้ไข หรือต้องจำยอมทำแม้จะไม่ใช่หน้าที่ หรืองานอาจจะเกี่ยวกับการทำเป็นกะ เป็นเวร หรือมีเวลาที่ไม่แน่นอน ต้องมีสติสัมปชัญญะที่ดี มีสมาธิสูง มีไหวพริบ และต้องมีความซื่อสัตย์ หรือปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักบวช นักบรรยาย วิทยากร พิธีกร มัคคทายก ผู้ที่ทำงานในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือมีผู้คนนับถือ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ขายเครื่องสังฆภัณฑ์หรือสิ่งของสำหรับกราบไหว้ บูชา บวงสรวง นักออกแบบ สถาปนิก ดีไซเนอร์ นักรำ นักฟ้อนระดับผู้อาวุโส หรือมากประสบการณ์ นักการเงิน นักการบัญชี
การเงินวัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำ เป็นเงินประจำ เป็นรายได้ประจำ รายได้ตามความเหมาะสมของหน้าที่การงาน อาจจะมีเงินพิเศษหรือเงินเสริมให้ แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บ ควรจะต้องวางแผนการเก็บเงิน วางแผนการใช้จ่ายให้ดี เพราะอาจจะเงินหาย หรือจ่ายโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเงินจะเหลือไม่พอใช้จ่าย หรืออาจจะมีหนี้สินนอกระบบที่ดอกสูงจนเป็นภาระ ส่วนวัยเรียนใช้จ่ายแบบไม่ค่อยจะคิด อยากใช้ก็ใช้ อยากจ่ายก็จ่าย อาจจะมีรายได้พิเศษจากการทำงานพิเศษ จึงคิดว่ายังไงก็ไม่เดือดร้อน แต่ก็ควรจะวางแผนการใช้จ่ายบ้าง โชคลาภ ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงาน ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะปล่อยกู้ ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสิน
สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระวังอาการตึงปวดคอบ่าไหล่ อาจจะอยู่ท่าเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน จนเกิดอาการออฟฟิศซินโดรม หรืออาจจะเกิดจากการยกของหนักบ่อยๆ จนเกิดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ต้องหาเวลาผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยการออกกำลังยืดเหยียดกล้ามเนื้อเส้นเอ็น หรือการนวดบำบัด
อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท
ความรัก คนโสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน อาจจะได้พบจากสังคมแถวบ้านพ่อแม่ หรือแถวบ้านเพื่อนสนิท หรือแถวบ้านญาติสนิท หรืออาจจะแนะนำมาให้ ค่อนข้างจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิดูสูงกว่า หรืออายุมากกว่า หรือหน้าแก่ หรือนิสัยผู้ใหญ่มากๆ หรืออาจจะเสียงใหญ่ก็เป็นได้ ค่อนข้างจะดูโดดเด่น หรือสวยหล่อ หรือพูดจาดี พูดจาหวาน หรือเอาใจเก่ง อาจจะต้องดูดูกันไปก่อน แม้จะถูกใจจากภาพลักษณ์ภายนอก แต่ก็อาจจะมีความเป็นตัวตนสูง หรือเจ้าชะตาไม่ค่อยจะชอบใครตัวติดกันตลอดเวลา หรือถูกบังคับ คนไม่โสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน เป็นคู่รักที่ค่อนข้างจะเป็นสายมู หรือชอบดูดวง หรือบนบาน หรืออาจจะชอบอะไรที่ดูลึกลับ หรือชอบพิสูจน์ หรืออาจจะต่างฝ่ายต่างชอบความลึกลับน่าค้นหา มีเสน่ห์ชวนมองของคนรัก ทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่มีเหตุมีผล มีการวางแผน แบ่งเวลากันได้ถูก ต่างก็มีความรู้ พูดคุยกันได้ง่าย ช่วงนี้ความรักอย่างเรื่อยๆ พัฒนาแบบช้าๆ ไปเรื่อยๆ